Honda นะ สายซิ่งก็ ชัดเจนอยู่แล้ว อี เค เก้า นะครับ นี่ brembo racing นะครับ brembo racing สี่ pot สวัสดีครับ เจอกับ เค ที พี กันอีกแล้ว วันนี้ มาดึกหน่อยนะครับ พอดีรถเพิ่งเสร็จ เจ้าของจะเอากลับแล้ว นะ ถ่ายพรุ่งนี้ไม่ทันก็เลยต้องวันนี้แหละ นะ ก็ นี่เลย Honda นะ สายซิ่งก็ ชัดเจนอยู่แล้ว อี เค เก้า นะครับ นี่ นะ สวยมาก คันนี้สวยสวยสวยมาก สวยจริงๆ เดี๋ยวเบรกเรามาดูกัน มาดูเครื่องก่อนดีกว่านิดนึง ขอเจ้าของหน่อย นี่ เรียบร้อยมากไง สวยกริบเลยอ่ะ แบบสายไฟแบบเก็บนิดๆ ไม่ได้แบบเก็บโล่งเกินอะไรเงี้ยครับ เนี่ยผมชอบแบบแนวนี้มากเลย เนี่ยครับ มันยังแบบ มีบ้างเห็นไหมสายก็มุดอะไรอย่างเงี้ยครับ สวยนะ ผมว่าอย่างเงี้ยมันดู มันดูเรียบร้อยอ่ะ เออ เนาะ เนี่ยสายข้างก็เก็บนิดหน่อยนุ่นๆตรงกล่องฟิวเห็นกล่องฟิวไหมอ่า เห็นไหม มุดลงเก็บนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ท่อองท่อแอร์ท่อต่างๆพวกนี้เห็นไหมครับ ก็ยังแบบ ก็ยังมีโชว์อยู่อ่ะ เออ ไม่ ไม่ได้แบบเก็บสะเกี้ยงเกินอะไรเงี้ย อันนี้ อันนี้แล้วแต่ชอบนะ แต่ผมว่าทรงนี้แบบ เออ สวยอ่ะ ใช่ สวยมากนะ นี่ก็ตรงรุ่นนะ เครื่อง บี สิบหก บี นะครับ มีกองมีอะไรนิดหน่อยนะ โหหล่อมาก คลีนเลย รุ่นนี้ก็ ไปไกล อนาคตไกลแน่นอน นะ ส่วนเครื่องก็ประมาณนี้ ล้อ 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 นี่ นี่ ล้อ นะ หล่อเลย นี่นี่ให้ดู ให้ดู ให้เพื่อนเพื่อนดู นี่ ของใหม่ ยังไม่มีรอยขันน็อตเลย เปิดซิงที่นี่ครับ นะ ใครๆก็ต้องรู้จักนะ มูเก้นตัวนี้ สวยมากนะ เจ้าของรถเขา เก็บไว้แล้วเอามาใช้มาใส่นะครับ ตอนนี้เลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี เค เก้า นะฮะ สีขาว รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นผมว่าแม่ง ต้องมีอะนะ ติดบ้าน ติดกาลาดเข้าไว้นะครับ ภายในนิดนึง ภายในนิดนึง ก่อนจะมาดูเบรกของเรา นี่ สวยไหม อ่าเดิมๆพวงมาลัยใช่เลยอ่ะ เดิมๆครับ สวยนะ หัวเกียร์ก็ตามนี้เลย อ่า พรมคาโล่ครับ เบาะเดิมนะ เจ้าของรถแบบแต่งรถแบบแนวเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ ชอบนะ มีของนิดๆไม่เยอะ พรมพรมพรมสวยพรมสวยมาก นี่ อันนี้มันมีตัวแผ่นไอ้นี่วางไว้เนาะ กันพรมแบบเลอะเป็นรอยนะครับ สวยจริง นะ ก็ นิดนึง ขอเจ้าของรถนิดนึงนะ เออ เนี่ย โอเค ทีนี้เรา กลับมาส่งของเราดีกว่านะครับ ก็ อันนี้ก็ หนีตัวไหนไม่ได้นอกจาก brembo racing นี่เลย ชมเลยเลยครับ brembo racing นะครับ brembo racing สี่ pot นะโอ้คันนี้คาลิเปอร์ชุดนี้สีสวยมากนะครับรอยอะไรต่างๆน้อยนะสภาพเนี้ยหายากยากจริงยากมากนะครับปกติจะแบบมันมีรอยถลอกเยอะนะอันนี้ก็รอยถลอกน้อยมากนะครับ ก็ มันค่อนข้างกริปอะเจ้าของรถเนี้ยมากนะหาของเก่งด้วย เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาในส่วนของจานนี่ นี่เรา custom ขึ้นมาทำเป็นจานสองชิ้นนะครับ นะไอ้สนิมเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเราไล่น้ำมันเบรก มันเป็นจานใหม่นะแล้วไล่น้ำมันเบรกแล้วมันชื้นเนี่ยแล้วบางทีเป็นกลางคืนยังไม่ได้เบรกเลย มันขึ้นนะแต่เดี๋ยวเบรกตรงเนี้ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันหายไปนะครับนี่เรายังไม่ได้ใช้นะเนี่ยรอยน็อตเนี่ยฮับเนี่ยมาครับ นี่ก็คือรอยมือเฉยเนี่ยมันไม่มีนะอันนี้คือของใหม่หมดนะครับคือ custom ตามสเปคขึ้นมาแหละ นะ จานจะเป็นสองชิ้นขนาดสองแปดสองนะครับนะแล้วก็ลายจาน type สามนะครับหมุดดีนะแล้วก็เว้านะครับ คาลิเปอร์ก็เป็น Brembo Racing สี่ pot นะ สายเบรกสายเบรกสายเบรกนิดนึง Hel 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 นี่ สั่งตัดตรงนะครับ นี่จุดยึดนะจุดยึดตรงเลยนะขันน็อตอย่างเดียว นะครับแต่อันนี้พอดี ลูกค้าเขาก็ไปทำแป๊บทำอะไรมาใหม่เก็บรายละเอียดแหละนะ นี่หล่อมากนะ ก็ประมาณนี้สำหรับเบรก เจ้า อี เค เก้า คันนี้นะครับเป็น Brembo Racing ก็เป็นหนึ่งเขาเรียกอะไรดีอะหนึ่งแนวทางแล้วกันนะ สำหรับคนที่ใช้รถรุ่นนี้ นะว่าจะหาเบรกอะไรใส่ดีนะครับก็เนี่ยคันนี้ก็เป็นแนวทางอีกแนวหนึ่งก็คือ Brembo Racing คู่กับล้อ Mugen นะครับ ที อี ก็สวย Mugen ก็สวยแบบสีของคาลิเปอร์กับสีของล้อมันจะใกล้เคียงกันนะ เดี๋ยวตอนเนี้ยเรามาดูกันตอนติดตั้งว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเข้ากับรถแค่ไหนนะ นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับยังไงก็ฝากร้าน KTPperformance ไว้ด้วยสำหรับเรื่องทำเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็นฮับเป็นขาคาลิเปอร์อะไรต่างๆเนี่ยได้หมดนะครับเราเราดูแลให้ได้หมดนะก็อย่างคันนี้เนี่ย คาลิเปอร์ลูกค้าเขามีมาเองนะไม่ได้ซื้อที่ผมเลยแต่ว่าผมทำตัวจานตัวขานะครับแต่เราก็ custom ให้ได้หมดนะไม่ได้ติดอะไรนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าใส่ล้อออกมาแล้วหน้าตาเป็นไงขอบคุณครับ
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined. Artlist dot I O.